The equipment, the situation is in normal, sir. กับผมร้อยโทวินัยเป็นศรีเป็นนายทหารเวรกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่152ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติ ครับ
หนึ่งชีวิต ภูมิใจได้เกิดมา เป็นทหารของพระราชา เป็นข้าของแผ่นดิน อยู่ด้วยหัวใจ ไฟ และฝัน ให้ความสุขคืนมาสักวัน คืนสู่พื้นดินไทย เงินเดือนเพียงน้อย ไม่เคยจะถอดใจ แม้ไม่สุขกายสบายเหมือนใคร แต่ข้างในหัวใจ ไม่เคยหวั่น ในคืนนี้ผู้คนมากมายคงหลับสบายในอ้อมกอดแฟน แต่คืนนี้อ้อมกอดทหารชายแดน กอดปืนยืนปกป้องแผ่นดินที่ห่วงแหนด้วยชีวา
เพื่อ
เราไม่ได้ขายแรงงานเพื่อแลกเงินตรา
เป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยว
แต่เราขายด้วยชีวิตและดวงวิญญาณเลือดเนื้
นะครับว่า เรา นะครับที่จะเดินทาง นะครับออกไปปฏิบัติราชการสนาม
อ เพื่อแลกมา ซึ่งความสุขของคนไทย
นะครับเพื่อปกป้อง
หากว่าแสงของดวงตะวันที่จะลาลับไปจะเป็นแสงสุดท้ายของลมหายใจไม่คิด
นะครับแล้วก็ดูแล นะครับพื้นที่ของเรา
แม้จะเสียดายไม่เสียดายเพราะเราทำเพื่อแผ่นดิน
นะครับ ในฐานะเป็นพ่อ แล้วก็อวยพรให้พวกเรา
ธงแดงขาวน้ำเงิน
นะ มีความ ปลอดภัย
สีโบกปลิวสวัย
ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่
คือสิ่งที่หล่อหลอมความเป็นชาติไทย
ประจำชุดคุ้มครองตำบล ทั้งสองอำเภอ
ล้อมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว
อำเภอรามัน อำเภอกงปีนา เกิดจาก
ยิ่งกว่าชีวิต
ความพร้อม บอกไปแล้วเกิดจากความพร้อม
คือชาติศาสตร์กษัตริย์ตรา
เกิดจากความไม่ประมาท
ลมหายใจ
พร้อมและไม่ประมาทเท่านั้นนะครับ
ของทหารกล้า ขอสัญญาจะรักษาเอาไว้แผ่นดิน
เราถึงจะอยู่รอด เข้มแข็งให้กับน้องๆอส
ไทย
หรือกำลังพลอสของอำเภอเราฝึกไป17เรื่อง นำไปสอน นะครับ พ่วงของการปฏิบัติ นะครับเพราะนั้นเมื่อไหร่ที่อสเข้มแข็ง
ในคืนนี้ผู้คนมากมายคงหลับสบายในอ้อมกอดแฟนแต่คืนนี้อ้อมกอดทหารชายแด
แรกๆบางทีมันโผล่เวลาเราใส่เสื้อก่อนแล้วมันโผล่มาแบบเนี้ย
น กอดเพื่อนยืนปกป้องแผ่นดินที่หวงแหนด้วยชีวา
ใช่ไหม ผมเองใส่ซอง
เราไม่ได้ขายแรงงานเพื่อแลกเงินตราแต่เราขายทั้งชีวิตและดวงวิญญาณเลือดเนื้อเพื่อแลกมาซึ่งความสุขของคนไทย หากว่าแสงของดวงตะวันที่จะลาลับไปจะเป็นแสงสุดท้ายของลมหายใจไม่คิดแม้จะเสียดายไม่เสียดายเพราะเราทำเพื่อแผ่นดิน เราไม่ได้ขายแรงงานเพื่อแลกเงินตราแต่เราขายทั้งชีวิตและดวงวิญญาณเลือดเนื้อเพื่อแลกมาซึ่งความสุขของคนไทย หากว่าแสงของดวงตะวันที่จะลาลับไปจะเป็นแสงสุดท้ายของลมหายใจไม่คิดแม้จะเสียดายไม่เสียดายเพราะเราทำเพื่อแผ่นดิน หนึ่งชีวิตไม่เสียดายเพราะเราทำเพื่อแผ่นดิน เพราะเราเป็นทหาร ของพระราชา